สวัสดีค่ะ อยู่กับวนิดานะคะ วันนี้ พามาชมสินค้าใหม่นะคะคันนี้เข้ามาใหม่นะคะ คูโบต้า L5018 SP นะคะคันนี้เป็นรถปี 64 นะคะ ใช้งานมาเพียงแค่ 200 ชั่วโมงนะคะ รถสวยสภาพดีเกรด A นะคะ วันนี้คัดมาพิเศษเลยนะคะ ให้ลูกค้าได้ชมกัน 50 แรงม้านะคะ มาพร้อมกับยางสวยทั้ง 4 เส้นนะคะ ยี่ห้อดันลอปนะคะ ใบมีดเหลือเยอะนะคะ สีถลอกเล็กน้อยนะคะ ตัวนี้ ใบมีดขึ้นลงปกตินะคะ 50 แรงม้านะคะ ไมล์น้อยๆ200 ชั่วโมงนะคะคันนี้ไมล์น้อยๆ200 ชั่วโมงนะคะ เปิดราคาที่ 590,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 64 นะคะคันนี้ 590,000 บาทนะคะ ราคานี้ได้อะไรไปบ้างนะคะ แถมอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ใบมีดดันดินหน้าและผานพวน 6 นะคะ ตัวนี้เป็นผานพวน 6 นะคะติดท่อไอเสียของแท้จากศูนย์ให้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ แวะเข้ามาชมได้เลย หรือต่อรองราคาได้นะที่เบอร์ 0942640798 ค่ะ 0858529515 ค่ะ 0981255301 ค่ะ 0800924292 ค่ะ แวะเข้ามาชมสินค้าจริงนะคะ ได้ที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ สนใจคันนี้ให้รีบโทรนะคะ อยากได้คันนี้ให้รีบจองนะคะ อยากเป็นเจ้าของโทรสอบถามได้เลย 0942640798 ค่ะ 0942640798 ค่ะ